อยากใส่หมอของหวานเขา มันกินได้อยุขอยจะมาตากินอยู่ไหม เราจะมารดน้ำดำหัว ขอพร พ่อสันกันนะคะวันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้ หอมมิลี ต้องรอเอ่อสปอนเซอร์จบก่อนนะคะ วันนี้เขาทำของหวานเลี้ยงอ่ะ เนี่ย ในช่วงที่เรารอเราก็จะมา กินของหวานรอกันนะคะ เปิดตู้เสียผ้า เสียผ้าหอมแบบนี้ มองไปทางใด ชิมชิม
มีการสนับสนุน
อ๋อสงกรานต์ไหมคะ
การที่
สงกรานต์
หน้าตา
ฟังเหมือนกัน
น้ำเดี๋ยวรู้ถ่ายทอด
มาเด้อบ่ได้สิขอพรพ่อ มาเด้อมาเด้อ
เอามาตกมา
เอา
ก่อนเด้อแอลก่อนเด้อ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อ อายุมันขวัญยืนเป็นของผู้ใส่ของ หลานหลานมาอาศัยพึ่งบารมีพ่ออันใดผิดอันใดถูกก็บอกก็สอนเอาเด้อสาธุเอาเด้อ ผิดก็ได้ ดีก็ย่องเลยเด้อ
สมทบทุนสร้างศาลาการเรียนครับ
เอาเดียวเลยพอ เอาเดียวเลย เดียวเลยพอเดียว
ของเมือง
ใช่เยอะ ใช่เยอะใช่เยอะ
ไม่ได้เบาหรอกพอไม่ไม่เบาไปเบิดแล้ว ตามมาจ้า
สิบสามเมษายนเป็นศิลปินไทย
บ้านไหน
สิบสามเมษายนหกสอง ประถมบันเทิงศิลป์ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อขอบคุณใจที่งานประถมครับ หกสองปีนี้
ขอบคุณค่ะ อันเอาไว้เย็นด้วย เอาก็อยากกินไหม หล่นไม่ฉันมาว่างจะกิน
เป็นสร้างกล่องว่ะ อันทำทำมันเป็นสร้างกล่องเย็นเนี่ย
ทำได้เหรอ
อันนี้
เขาเป็น
อันผู้อาวุโส
ถอดได้จ้า ร่วมโตจังน้อยนะจ้าตี
มาเลยจ้าผู้อาวุโส
อ่านางก่อนคุณนายนางก่อน
แม่ แม่ มารวมตัว
โอ้ยเลี้ยงไปเอิ่นก็เจ้ามา
มารวมตัวแล้วเร็ว
อันลูกสิมันหดน้ำแม่จ้าโอ้ขอพรแม่จ้าแม
ลูกสิมาอาบน้ำให้
่
เกิดพวกไหนที่น่ารักเป็นตารัก
น่ารักที่เจ้าของ เอามาคือสิ
เอาแอนนะพี่แม่
บอกมาคือ
ไปตักทายเออทายทางไหนกันเลยนะ
นี่เนี่ยเอาละเอาขาเนี่ย
อ่า
เอาแม่ลูก ไป สั่งภาพไปที่ เอาไม่ก็
ผมมีเวลาสั่งภาพหรอกสั่งของพ่ออยู่ตอนนี้
ไปเหยียบ เจ้าเจ้าเหยียบอันเหยียบเกือบคอยแล้วแม่ลูก
เอากระใส่เกือบเพียนมาน่ะ อาแม่ตั้งใจนะ
ร่วมตัวผู้สูงอายุบ่
จ้า
โอ้ย
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อันใดบ่ดีอันอันใดผิดก็บอกก็สอนกันได้
เอาเงินน่ะกูหกอ่ะ
อันใดดีก็ย่องอันใดบ่ดีก็บอกเด้อซ้ำคุณลูกคุณเต้าคุณ
มาหดน้ำหดหยังเอาเงินตัวกู
ยาสา
ไม่ใช่เนี่ยจะไปส่งอีพอไป
อันใดผิดอันใด
สงกับมือแรกคุณยายสงดูหลายถอว่าถือกันปานใด
อัน ขอขมาขอกราบขมาขอไปหลายๆเด้อ
เอาเจ้าสองแล้วลูกหนีบันนี้นุ่งยางกำมาเอาน้ำลงไปอีกเอาเอาอีหลีสิคนนี้ไหมเอาที่เอาให้ได้แต่บอกว่าไป
<laughs>
แล้วลูกนี้หนูเหมือนเราบ้าได้
จอยวันจอยขึ้นเด้ออย่าอ้วนขึ้นนะหมอรอเยอะ
เราย่านนั่นผู้อื่นไปเราย่าน เออเออ เอาเอาให้ได้ที่คนนี้ไหม
ๆลำด้วยลำด้วยลำด้วย
เอาคอยสงน้ำพระเด้มาสั่นว่า มาคอยสิได้ไปอ่ะ
เอามา เอา เอาน้ำกันหลด กันอย่างเออเนี่ยแม่ผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่านั่งสามสามคนเลยจ้ะ
เอาน้ำกันโลด เมียวมาเมียว
เอาอันย้ายเอาเอาน้ำกันหลดเนาะ แต่ว่า
มันจัง
เอาน้ำกัน
เออกระชับกระชับ
เอากระชับ
กระชับชับนะ
เอายายสวงเลย
ว่าฉันลืมบอกกระชับ
ยายสวงเลยไหมล่ะ
เอาอีโลก็ให้สวงเจ้า
เอาเนาะแม่
เขาไม่สนหนาว
เอาไม่จ้าเอาไม่
นิดหน่อยเขาไม่สนหนาวผู้สูงอายุ
อ่าขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เดี๋ยวมื้อนี้ก็อุปโลกนุ่งมาถือมือถือ
อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นของผู้ใส่ของลูกอันใดบ่ดีอันใดอันใดบ่ดีก็ให้ก็ได้อันใดดีก็บอกก็สอนให้เด้อซับเป็นลูกเป็นเต้า
กันในเงินหลายก็มาฝากกันได้เด้อ
อันใด
มื้อนี้ได้มาดูของผู้ใหญ่
อัน อันใดเคยเฮ็ดก็ขออโหสิกรรมนำแม่เด้อ
กันว่าเอาเงินมาให้ก็ได้โอ้สีให้
อันไหนก็ถูกกัน
ลูก
เป้าหาเงินมันหมาเด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้า
อันจางภาพบ่ค่ะนั่น
เอาแม่แม่ทับ
ค่ะ
เอาถ้าไปค่ะ
แป้ง
Liveสดนะคะ Liveสด
ใส่เสียเราจะมาถึงมือแล้วค่ะ
โอ้ย แต่ว่าสีนี่บ่ค่อยอ่าวัยรุ่น
สีนี้ว่าค่อยสดชื่น
ข่อยก็มีอยู่แต่ข่อยบ่
สีสีนี้ว่าค่อยสดชื่นนั่นเนาะ
ที่จริงแล้วเขาน่าสิใส่มามือเดียวกันนี่เสือกันแดง
อยู่ดีแม่งเด้ออีหล่าคำแพง
ข่อยบ่มีดอกใหญ่เสียของยัง
ข่อยมีอยู่
มาหรอกค่ะทุกคนก็ใส่ละค่ะมือนี้กับว่าใส่ซื้อ
มาแม่แม่ มาแม่เอี้ย
นี่กะ
มาแม่พี่สาว
สุขภาพแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
มาแม่พี่ข่อย
อ้ายแม่
แม่
ไอ้มาไอ้
อ่าแม่แม่ยักเกียดยักเกียดว่าจอยลงจอยลงคนยักเกียดว่าหอดผู้ใดผู้กับพ่อถูกแบบว่า
อ้าย
อันแม่เขียนแม่กะ
เออ
ที่สลิมของเราหาสิบบาท
ที่สลิมน่ะข่อยลงน่ะสามกิโลแล้ว
เขียนแล้วก็จอยอยู่แล้วแม่
เอาลองลองลอง
เออ จ้าเอาอย่าเพิ่งบ้านเบิร์ด
เอาบ้านในเบิร์ดอยู่เอาไทยแดง
อันใดบ่ถือบ่ควรกะให้แม่สอนเอาบอกสอนเอาเด้อจ้าเด้ออันใดคันแบบว่า
บอกไปสอนเด้อซ้ำลูกซ้ำเต่าบ่ให้เครียดให้ขมเด้อ
เออเฮ็ดไป
อันใดเคยเฮ็ดแล้วบ่ดีกะ
อ่า
อโหสิกรรมเนาะก็บอกก็สอนซ้ำ
ส่วนมากกับเจ้าแม่เขาไม่ได้เฮ็ดหยังแม่
เรียกเฮ็ดอีหยัง
เอา
เดี๋ยวก็
เอาแม่
หลัก
ค่ะ
มีความสุขตลอดปีตลอดเดือนนี้ทำอะไรก็สมปรารถนาเด้อ ให้สมมุ่งมา่ปราศจากก็ปรารถนาว่าปราศจาก
ฟังคนเบิ่งเป็นยังไงกัน
โอ้ยมันใส่ถึงมือเถอะกินกับไล่ผู้เฒ่ากินกัน
ไม่กัน จะทำอะไรก็ให้คิดก่อนทำนะ ไม่หลายบอกบอกว่าให้แม่สอนสอน
เดี๋ยวสักครู่สิขึ้นไปใส่สายเดียวนะคะใส่เกียร์ขาสั่นกันสติคำว่ามีสติให้อยู่กับเรา
ไง
แบบใส่มาสางภาพซื่อๆนี่แหม
เราเราคิดว่ามือนี้มากบ่ดีมือนี้มากบ่ดีกับปล่อยมันไป
เออ
แต่ว่าเราต้องมีสติ
อย่าง
คือแม่นี่
แม่เขาเขาเบาเบาในบทประเด็น
คือแม่นี่
เขายังนอกบทเลย
บอกว่า บอกเชื่อกันเขาเชื่อระบายเด้เชื่อระบายกัน
เออเอาจัง ก็จังเอาก็จังเอาระบาย
ก็เราประเด็นได้มันมา
คนละประเด็นเลยเอามาแม่ผู้เฒ่านั่น
เอา
เอาเอาเฒ่าก็มูน่ะมา
มาแม่จ้า คนนั้นสิว่าเอาบอสใหญ่แม่
ตาซ้ำใหญ่ซ้ำเฒ่าเนาะ
ใช่เออว่าเป็นเขาดอก
เมียวยับอ่อน
เขาอีกอยู่
ยับอ่อนแขกแน่เมียว
ยับยับเอาพี่น้องเบิ้ง
โอ้ไปยังยับอ่อนพี่น้องเนี่ย
ซื้อเหมียวเพื่อกันเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวย
เสียงเหนียวคือกัน จ้า
เอาบอกเด้อ อันอันใดดีอันใดอันใดดีก็
อย่าเฮ็ดจังซี่นะมันมีแห้งนี่
อันใดว่าดีก็
เฮ็ดเป็นสั้น
บอกก็สอนน้องเด้ออันใดเคยเห็นมาอันถึงใจว่าถึงใจด้วยกายว่าใจใจก็ขออโหสิกรรมแม่ด้วยจ้าโอ้ ขออโหสิกรรมน้ำแม่เด้อบอกสอนซ้ำซ้ำน้องซ้ำนุงอะนะมาใส่ให้เพิ่งเนาะ
เอาคือแย่ดูแต่เราเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็ได้
นิสัย
เอ้ยเอาแย่
แย่แย่แย่
มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้เจริญเจริญคนหาคน
ข้าวหัวกับเราแก่มากเลยอ่ะคือสีอยากนาอ่อนซ้ำน้อยเขาลูบหัวเนี่ยเนาะ
หลาย อยู่แล้วเออ นี่ยังบอกซอนเอาเด้อจ้า
คือสีอยากนาอ่อนให้เขาลูบหัวให้
ให้คอยสนะให้คอยสนะงูจากมือได้ไหม
ว่าแล้วเนี่ย
อ่า
คอยน่าน่ารักปันดีทุกคนทุกคน
อ่ามือมือมือเลขออก คันแม่เลขออกไปมือ
ห้าสามเด้อ
นั่นน้องมอนว่าหาสาม
โอ้ได้ได้มาใส่น้องจ้ะ
น้องยันไปเอา
นี่ล่ะตัวอะไรสดนี่พระเจ้าเสียเงินพระเจ้ามันย้ายวัดพระท่านนี่นี่
ห้าสามนะจ๊ะ
เอาไรซอส
คันแม่นเป็นหลวงปู่นี่ย้ายพระท่านในวัดเนี่ย
อ่านเท่าสิเคลื่อนย้ายไปทางคุณก่อนค่ะบัดนี้
ไปไป
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเด้อค่ะสิ
อะไรถ้าเอาแม่เนี่ยมื้อนี้ใส่เสียมาถึงมือนี่
ขอพรหรือบอกหวยปะนะ
มาทานรถกับพี่เหมียว
แม่ติ๋ม
อันมื้อนี้ใส่เสียมาถึงมือได้นี่ย้ายได้
น่ารักมาก
น่ารักที่สุดนะคะ จักน้อยสิขึ้นไปใส่สายเดียวเก่งขาสัน
พี่เบลพี่เบลเสียงอีสานบอกว่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้าโอ้ยคือกันเด้อเอ้ย เจ้าสิเอาอยู่บอกคันหมากอ่ะ คุณนายโสไหม แม่แม่น่ารักมากนะคะ ทุกคนน่ารักทุกคนเป็นกันเองหมดนะคะ